เป็นไงบ้างครับ อุตรดิตถ์ ดอยขุนตาล
109มาถึงกี่โมงครับ 5 ทุ่ม ช้ากี่นาที จะซื้อตั๋วไปดอยขุนตาล109
พี่จะซื้อ7 ใบอะพี่ต้องให้มาครบใช่ไหม หรือว่าไง
ต้องให้บัตรประชาชนมาครบใช่ไหม
อ๋อ เราซื้อก่อน
ก็ต้องรอบัตรกัน
เราซื้อก่อนก็ได้มั้ง
ก็เดี๋ยวเรียงกันเลยไง
เออ
มึงก็เรียงแล้วมึงก็ต้องถ่ายวิวไง เดี๋ยวก็เอ้ยมันไม่ใช่ตั๋วนั้นแล้วนี่ว่า
อืม ใช่ไหมไม่ใช่แล้วมั้งวี
เป็นตั๋ว อันนี้แล้วนี่ว่า ไม่คลาสสิกแล้วอ่ะ
เออ ต้องหายครบใช่ไหมต้องรอพวกมันด้วยใช่ไหม
ใช่จะได้ที่นั่งใกล้ๆกันนะใช่ไหม
อ๋อ
มันเลือกที่นั่งมะ
บัตรประชาชนด้วยครับ ตังค์อยู่ของใครนะตังค์แบ็คใช่ไหมเอาบัตรประชาชนรวมด้วยแบ็คครับแล้วก็ไปให้มัน
อะไรนะ
บัตรประชาชน เอาให้ตังค์ตัวแบ็คใช่ไหม ก็ให้แบ็คซื้อ รวมกัน ที่นั่งมันจะได้ไม่ไกลกัน สองคนครับ เตรียมบัตรประชาชนนะเต้ยนะ เอา ให้มันซื้อพร้อมกัน
ตัวฝากขอตังค์
เสียเวลาใช่ไหมพี่
ไปทางขุนตา
ต้องลงทุกคนไหมพี่ เย็นเลยเย็นเลย บัตรประชาชนให้แบ็ค
ใช่แล้วครับ
อ๋อ 5 ทุ่ม5 ทุ่มหน่อยๆเขาว่านะ
5 ทุ่มหน่อย
ใช่ครับเจอเวลา
อยากไปด้วยว่ะเนี่ย
ทำไมไม่ไปเขาเนี่ย
ต้องพาฝนไปธุระที่
อ๋อ
พิจิตรแต่พรุ่งนี้ต้องไปพิจิตรต่อ
จะได้ไปลำบากด้วยกันไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกลำบากแน่ๆเดินป่าจะ
ไปส่งบ้านมา กางเต็นท์อีกถึงแล้ว กางเต็นท์เลยนะ
ไม่โบเปด้วยทีเนี้ยเพลินเลย คือไม่เห็นเนี่ยนะเราเนี่ยนิสัยไม่ดีเนี่ยเหมือนเดิม นิสัยไม่ดีเนี่ยเหมือนเดิม
มาก
เขานี่เขาก็ชอบมึงเหรอดูทรงแล้ว ถ้าเราบอกว่าเรารถไฟนี่คือใช่เลย
ไม่ เอา
<laughs> รู้เลยเหรอ
ฮะ
ชี้ให้ไปกิ๊กเขา
โอ้ยหนักอ่ะ
ไหนมาแล้ว
นี่
ไม่เรานับเป็นตู้เอา
นับเป็นตู้ครับ
เขาบอกว่าให้เดินกลางๆเพราะว่าเข้าสองราง
นี่ของเรารางนี้
รอยเขาต่อกันได้ค่อยเดิน
อืม
คนไม่เคยขึ้นรถไฟกันตื่น เฮ้ย20 บาทเนี่ย
จอดแล้วก็เดินขึ้นก็ จอดเติมน้ำมันอีก10 นาทีนะครับ
ค่ะ เฮ้ยตัวจะหลุดมือแล้วอะ หนักอะ
ใครถืออันเนี้ย
ไม่รู้ ของส่วนรวมอะ เดี๋ยวแบ่งกันถือ เฮ้ยหนักจริง
ไปกัน ที่ไหนนะเราจะไปไหนนะ ขุนตาลนะโอ้โห
อันนี้เหรอตู้นี้เหรอ
นี่
เตอร์ผมขอนั่งข้างได้ไหม
ได้ครับ
ฝากหน่อย
มาข้างกันเหรอ ได้เลยครับตามสบาย ตรงไหนไปก่อนก็ได้ครับถ้าเขามาเอาเราก็ค่อยย้ายที่ก็ได้ มันไม่มีคนหรอก นั่งตรงไหนไปก่อนก็ได้ครับถ้าเขามาไล่ก็ค่อยย้ายที่หาที่เรา นั่งไหนไปก่อนก็ได้ แต่แค่บอกเขาเฉย 7ครับ
เชี่ยครั้งแรกเลยเนี่ย
ไปไหนกันนะ
กูจะไปดอยขุนตาล
ไปดอยขุนตาล ไปดอยขุนตาลโว้ย เต้ใส่จะไปดอยขุนตาลโว้ย
อะไรนะ
กูจะไปดอยขุนตาลโว้ยโอเค ถึงกี่โมงนะตีอะไรนะ
ไอ้
โอ้โหเหี้ยต้องไปหลับข้างหน้าแล้วนี่
ขุนตาลเว้ย แต่ว่าพี่แมวกระเป๋าข้างบนอ่ะ
ได้ขึ้นเดี๋ยวกัน เดี๋ยวจะเพื่อกินอะไรเพื่อของง่ายๆแล้วก็ เฮ้ยเนี่ยอุตรวิถีนี่ว่า เนี่ยอุตรวิถี เนี่ยแบงค์นี่เหมือนรถเนี่ยรถคันใหม่
ร้อนแล้วนะ
อุตรวิถี
ร้อนไหม มีกันสะบัดด้วยนะเห็นไหมเนี่ย
ใส่กันสะบัดด้วยเหรอ
เดิน
ใส่กันสะบัดด้วยเหรอไอ้เหี้ยโอลินโอลินโอลิน
โชกอ่ะโชก
กันสะบัดโอลิน
มีชาร์จแบตมีอะไรแบบส่วนตัวเลยอ่ะ